ของที่ได้วันนี้ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยจะขึ้นไปที่แพปลาหรือมีให้เจอในประเทศประมาณปีละตัวหรือ2ตัว
อ่า ครับ แล้วก่อนนะทั้งปีเนี่ยนะ
มัน ทั้งปีครับ
ตัวถึง2ตัวไม่ใช่กิโลด้วย
ใช่มันไม่ใช่กิโลตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า Paper Nautilus หรือว่าหอยงวงช้างกระดาษ
อ่า เฮ้ยสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Sauce ใต้สมุทรอีก episode หนึ่งแล้ว วันนี้พี่ออฟ Kensaku เขากระซิบมาว่า มีของตัวเล็กๆแต่ว่าเรื่องราวใหญ่โตมากย้อนกลับไปได้ถึงแบบระดับดึกดำบรรพ์เป็นของที่หายากมากๆเขาบอกว่า เคยเจอเนี่ยปีที่แล้วอ่ะเพียงแค่ตัวเดียว ในรอบ10ปีใช่แล้วปีนี้เรียกว่าโชคดีก็ได้ที่เจอเยอะมากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ตัวที่ว่าเนี่ย มันคืออะไร สวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะพามาเจอกับอะไรพี่ขอเกริ่นสั้นๆสักนิดนึง
หมึกบวกหอยเป็น
หมึกบวกหอยเป็นอะไรคอมเมนต์มา
<laughs> บวกหอย ของที่ได้วันนี้ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยจะ ขึ้นไปที่แพปลาหรือมีให้เจอในประเทศประมาณปีละตัวหรือ2ตัวแต่ว่าปีนี้
อ่า ครับ แล้วก่อนนะทั้งปีเนี่ยนะ
มัน ทั้งปีครับ
ตัวถึง2ตัวไม่ใช่กิโลด้วย
ใช่มันไม่ใช่กิโลต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเหมือนกึ่งแพลงก์ตอนละมันจะลอยไปตามในกระแสน้ำซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะอยู่ที่ไหนทำให้บางครั้งมันก็มากับเรือลากอวน
อ่า อ่า
แล้วมันก็เหมือนกับเละๆเทะๆมาเป็นหนึ่งในของที่พวกนักสะสมเปลือกหอย
ครับ
ให้ค่าหัวมันค่อนข้างแพงแต่ปีนี้บังเอิญว่ากระแสน้ำมันหมุนเวียนแล้วมันก็พัดเอาพวกนี้เข้ามา
อ่า อ่า อ่า
ทำให้สามารถจับได้รอบนึงเนี่ย5 กิโล
โอ้
ถือว่าเยอะมาก
เรียกว่าเป็นจังหวะที่แบบพอดี
ใช่
ที่น้องเขาลอยมาพอดี
ใช่ ต้องบอกว่าเมื่อ10
อ่ะ
ปีก่อนเนี่ยจะเจอบ้างตามสะพานปลาตอนนั้น
ก็คือติดมา
ใช่เมื่อ10 กว่าปีก่อนซื้อขายกันอยู่ตัว30 บาทแต่ทุกวันนี้มันยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ากระแสน้ำมันเปลี่ยนมันไม่ค่อยเข้ามา
อ่า ครับ ก็คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ยากหรือมีน้อยแต่ว่าเราไม่สามารถกำหนดได้หรือคาดเดาได้ว่าเขาอาศัยอยู่ตรงไหนถูกไหมพี่
คาด กำหนดได้คาดเราได้ ใช่
เพราะนั้นก็เลยอาจจะหายากนิดนึง
ใช่แล้ว นี่นะครับจะแด
ว้าว
น
ถ้าดูแค่หนวดเนี่ยเหมือนปลาหมึกเลยนะแต่เป็นปลาหมึกที่เหมือนมีกระดองเปลือกหอยเหมือนปูเสฉวน
ใช่ ใช่ เหมือนปูเสฉวน
เออ
ถ้ามองงี้เหมือนบางทีก็เหมือนสัตว์โลกล้านปี
เออ
ที่เขาเรียกว่าตัวแอมโมไนต์ คือแอมโมไนต์เนี่ยเป็นต้นตระกูลของปลาหมึกในบ้านเรา
อืม
มันจะเป็น เหมือนกับวิวัฒนาการระหว่างหอยกับปลาหมึกเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหลายทรงแต่ทรงที่เป็นเหมือนเปลือกหอยม้วนๆเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาเรียกแอมโมไนต์
คือบางทีเนี่ยพวกเปลือกหอยม้วนๆอย่างเงี้ยถ้าเราดูพวก
อ่า
Jurassic Park หรือว่าพวกขุดไดโนเสาร์อะไรต่างๆเราจะไปเจอเปลือกหอยก้นหอยใช่ไหมที่มันเป็นแบบซากล้านปีอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอ
อ่า ใช่ ใช่ ซึ่งญาติในตระกูลเนี้ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายชนิด
้ ครับ
แต่ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วเหลืออยู่แค่6ชนิดในโลกก็
นี่คือหนึ่งในหก
นี่คือ1ใน6ถ้าถามว่ามันคืออะไรมันเป็นปลาหมึกสายชนิดหนึ่งนะครับที่วิวัฒนาการเขายังคงอยู่ในกลุ่มที่มีเปลือก
เออ ปลาหมึกปกติเนี่ยที่เราเห็นก็คือเนื้อก็จะนิ่มๆเลยไม่ได้มีความเปลือกแข็งเหมือนพวกหอยหรือปูถูกไหมครับ
อ่า เนื้อนิ่มๆ ใช่ มันจะมีแกนอยู่ในตัวมันถ้าเป็นปลาหมึกพวกนั้นนะครับแต่ว่าหมึกสายเนี่ยแกนตัวนี้จะไม่มีแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยเฉพาะเพศเมียจะยังมีเปลือกอยู่จะมีฟองไข่อยู่ในตัวตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ครับ อ่า อ่า
Paper Nautilus หรือว่าหอยงวงช้างกระดาษ
อ่า ในเมื่อมันเหลืออยู่แค่5ชนิดใช่ไหมพี่หรือ6ชนิดนะ
6ชนิด
6ชนิดจากทั้งหมดใช่ไหมอันอื่นดูใกล้สูญพันธุ์แล้วทำไมอันนี้เราถึงนำมากินครับพี่
อันอื่นก็ไม่ได้ใกล้สูญพันธุ์เพียงแต่มันไม่มีในบ้านเรากระแสน้ำมันไม่ได้มันอยู่คนละฝั่งอย่างออสเตรเลียจะมีสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกยาวเต็มที่ถึงประมาณ6นิ้วหรือ12นิ้ว
อ๋อ อ่า ครับ อ่า โอ้ก็ขนาดนี้เลยนะโอ้
ตัวใหญ่อย่างนี้เลยใช่ ซึ่งเปลือกของพวกนั้นอะซื้อขายกันอยู่เปลือกละ 20,000 กว่าบาทเลยนะ <laughs> พวกวงการสะสมเปลือกหอยชอบมากส่วนกระแสน้ำอย่างที่บอกว่ากระแสน้ำบ้านเราความหลากหลายทางพันธุกรรมบ้านเรากับบ้านเขาไม่เหมือนกันบ้านเขาก็มีบ้านเราก็มีของเราฉะนั้นมันปกติเป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลเปิด
อ่า อ่า ครับ
มันไม่ค่อยเข้ามาริมฝั่งก็เลยไม่เจอด้วย
เออเรียกว่าง่ายๆคือการประมงปกติเนี่ยไม่สามารถจับเขาได้มากมายนักเท่านั้นเองถูกไหม
ใช่อาจจะจับได้แต่ก็เนื่องจากเปลือกเขาบางเหมือนกระดาษนะครับเวลามันโดนเครื่องมือประมงที่รุนแรงเปลือกมันก็แตกเละแล้วมันก็เป็นเหมือนหอยเหมือนปลาหมึกเนื้อมันพอเจออุณหภูมิที่ไม่ค่อยเย็นมันก็สลายเน่าสลายเร็วมันก็จะเหลวเละแล้วคนก็ไม่รู้ว่าจับมันมาได้
ก็อาจจะพังอ่า อืม อ่า
มันก็จะป่นเป็นเหมือนปลาเป็ดไป
<laughs> แต่อันนี้คือได้แบบสมบูรณ์
ใช่ ในแง่ของอาหารเนี่ยมันเป็นหมึกที่มีขนาดเล็กมีความกรุบความกรุบของมันมันเป็นละไม้คล้ายพวกโฮโตรุอิกะโฮโตรุอิกะหรือหมึกหิ่งห้อยที่มันสามารถมีตรงปลายหนวดจะมีจุด
อ่า อ่ามีจุดๆครับ
แสงวุบวับวุบวับได้ผมก็เลยลองมาลวกกินแล้วมันมีความกรุบแต่ว่าในท้องเขาเนี่ยมีตับคล้ายๆพวกซูรุเมะอิกะหรือว่าหมึกน้ำเย็นที่เขาชอบเอามาเสียบไม้ย่างเดี๋ยวนี้แทนหมึกหอมอ่ะมันจะมีตับใหญ่ๆข้างในซึ่ง รสชาติเข้มข้นผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเอามาทำโอคิซึเคะ
อ่าคือ
ก็ดีโอคิซึเคะตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลย
อ่า
ที่เขาเอาอะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ดหมึกช็อตอะหมึกช็อต
อ่าผมเคยเห็นแล้วถ้าใครยังไม่เคยเห็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่แก้วช็อตนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็เอาปลาหมึกเนี่ยปักลงไปทั้งเป็นๆอ่า
ปักลงไปแล้วมันก็จะดูดน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปในตัวแล้วมันก็จะเหมือน
อ่า
ประมาณอะไรอย่างนั้นจริงๆโอคิสึเคะเนี่ยเป็นอาหารที่คล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะเอาโชยุ
อ่า อ่า
นะครับซีอิ๊วถั่วเหลืองญี่ปุ่น
อ่า
มาแล้วก็เอาปลาหมึกเป็นๆใส่เข้าไปมันก็จะ
อืม
absorb เนื่องจากว่าโชยุมันมีเกลือเยอะมันก็จะดึงน้ำส่วนเกินของปลาหมึกออกทำให้หมึกเนี่ยเนื้อกระชับแล้วก็กรอบขึ้นเอารสชาติความอร่อยของโชยุเข้าไปในตัวแล้วน้ำของที่ดองเนี่ยก็จะหอมเพราะว่ามันมีกลิ่นกับรสชาติของปลาหมึกอยู่ในน้ำนะครับเขาเรียกโอคิสึเคะ
เออ อืมอืม โอ้นี่จากพี่ออ ฟเล่ามานี่นึกภาพตามเลยนะปลาหมึกนี่อยู่ในถังโชยุนะค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆกระชับตัวเข้ามานี่ยังไม่ได้ชิมนะแต่ตอนเคี้ยวไปมันน่าจะเด้ง
ใช่ นี่ครับ
ๆโอ้มาแล้วโอ้นี่คืออันเดียวกับเมื่อกี้เหรอเนี่ย
นี่ ใช่ครับในตัวมันจะเป็นกลมๆแบบนี้เลยตัวนี้ ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะเป็นตุ้มๆซึ่งในตุ้มมันนะมันจะมีตับอยู่ข้างในกินตัว นี้คู่กับขิงขูดกับไชเท้า
ควรกินคู่กันเลยถูกไหม
กินคู่กันมันจะทำให้ refresh ดี
โอ้ หัวเขาเหมือนปลาหมึกเลยนะอันนี้คือส่วน่ที่อยู่ในกระดองเขาเมื่อกี้ใช่ไหมฮะนี่คือส่วนหัวเขา
ใช ใช่ครับ ใช่
นี่คือส่วนหนวด
หนวดระยางเขา
ที่ออกมาเนาะแล้วก็ขิงกับไชเท้าใช่ไหม
ขิงกับไชเท้าฮะนิดหนึ่งให้มันสดชื่นหน่อย
อย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
โอ้กินดี อืม texture ของตัวเนี้ยคือกัดทีแรกอะเรามีความรู้สึกเหมือนว่ามันจะเป็นปลาหมึกนะพี่แต่พอเคี้ยวไปอะมันมีความรู้สึกเหมือนหอยแล้วพอยิ่งไปโดนตับอะยิ่งเหมือนหอยเข้าไปอีก
ใช่มันมีความเข้มข้น
ใช่ไหม มันมีความสังกะสีอะผมว่าคนกินหอยทุกคนน่าจะเข้าใจแต่ว่ามันไม่ขมแบบขนาดนั้นนะคือมันมีความขมติดปลายนิดนึงอย่างที่บอกเลยคือมันจะบอกเหมือนหอยก็ไม่ได้จะบอกเหมือนปลาหมึกก็ไม่ได้คือปลาหมึกเนี่ยเราต้องเคี้ยวจนมันแหลกถูกไหมพี่ส่วนหอยเนี่ยก็จะมีความนุ่มยวบแต่เนี้ยมันคืออยู่ตรงกลางจริงๆ
อืม อ่า อืม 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 ใช่ กึ่งกลาง
อันนี้เทคนิคที่พี่ทำมาคือเรียกว่าอะไรนะครับ
โอคิสึเคะ
ก็คือเขาดูดซึมเข้าไปถูกไหม
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยรสชาติอะในแง่ของอาหารบ้างเนอะตัวโชยุอะมันไม่ได้มีความเค็มจนเกินไปขนาดนั้นคือจริงๆมันไม่ได้เค็มแต่มันจะให้กลิ่นอะที่หอมหอมแบบอบอวนคือใครที่กลัวว่าเฮ้ยแช่มาอย่างนี้จะเค็มหรือเปล่าอันนี้คือไม่มีความเค็มเลย
อย่างที่ชาวประมงเวลาแบบไปตกปลาอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะมีเป็นโหลของตัวเองสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขาทำจับปลาจับอะไรเงี้ยมันจะได้ปริมาณเยอะพอได้ปริมาณเยอะเสร็จปุ๊บของสดเนี่ยเมื่อก่อนตู้เย็นไม่มีฉะนั้นเขาต้องพยายามถนอมไว้กิน
ให้อยู่ได้นานที่สุด
ใช่พอเขาได้ขึ้นมาปุ๊บเขาเทลงโหลเลยเอาไหเนี่ยใส่เติมโชยุจากฝั่งไปเนี่ยแล้วก็เทพรวดลงไปเลยแล้วก็ดองกิน
อืม อ่า จริงๆแล้วอ่ะเอาฟังอย่างเงี้ยถ้าคนอีสานว่าจะเข้าใจเหมือนปลาร้าเลย
อะไรอย่างนั้นคือจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งปวงอ่ะมันเกิดจากวัฒนธรรมการกิน
อ่า
และก็การถนอมอาหารจุดประสงค์หลักในอดีตคือเพื่อถนอมอาหารไม่ใช่เพื่อรสชาติ
อืม อ่ะผมว่าอันนี้คนอยากรู้แล้วดูมาถึงตรงนี้แล้วเนาะอยากกินอยากมาลองสัมผัสเอง
ไม่ได้ ไม่มีทางได้กินครับ
อันนี้เรียกว่าถือว่าเป็นความรู้แล้วกันเนาะเพราะว่าแน่นอนแต่ถ้าอันอื่นๆก็อย่างที่เคยบอกในทุกๆเทปเนาะใครอยากสนใจ อันไหนหรือแบบให้ลองติดตามชมในเพจเพราะว่ามันก็จะมีของแปลกๆใหม่ๆที่
ใช่ ก็จะเวียนกันไป
ให้มาลิ้มลองตามฤดูกาลเรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกคือเราทำรายการนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อส่งเสริมเรื่องนี้เนอะพี่เนาะให้แบบคนกินที่มันหลากหลายขึ้น
อืม ใช่เปิดกว้างมากขึ้น
แล้วก็ให้มันหมุนเวียนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากที่แบบ
ครับยินดีครับ
พามาเจอของแรๆถึงจะเป็นแบบตัวจิ๋วๆเล็กๆเนาะแต่แบบโหเรื่องราวไม่เล็กเลย
ใช่
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ออฟมากครับ
ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
ยังไงก็ ฝากติดตามชม Sauce ใต้สมุทรนะครับคราวหน้าเราจะดำลงไปเจอกับเรื่องราวอะไรอีกเดี๋ยวรอติดตามชมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ